ปล่อยเขาไป
เออ
<laughs> ปล่อยเขาไปครับผมผมไม่อยากไปทำร้ายจินตนาการเด็กครับ
อ๋อ ไม่อยากทำร้ายจินตนาการเด็กด้วยเออเออเออ
<laughs> โอเคครับผมพี่ม้าต่อด้วยพี่
ครับ
เจ บี นะครับผมแล้วก็พี่แจ็คสัน
แจ็คสันไปแล้ว
เมื่อวานคือพี่ยงเจครับผม
อ่าวันนี้
วันนี้นะครับ
วันนี้ใครดีวันนี้ใครดี
วันนี้ คนนี้ครับผมก็มีเรื่องให้พูดถึงเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
อ่าใครครับ
เขาเป็นคนที่แกล้งมักเน่สองคนมาเยอะมากเลยครับ ถึงเวลาเอาคืนครับ <laughs> คนนั้นคือ พี่ actor สุดหล่อของเราพี่จินยองครับ
พี่จินยอง โอ้
พี่จินยอง
โหไหนขอฟังเสียงหน่อยนะครับพี่จินยอง โอ้
ได้ครับ
แฟนคลับพี่จินยองเยอะเหมือนกันนะ
แน่นอนครับผม
เป็นผู้ชายคูลๆที่ดูนิ่งๆและชอบอ่านหนังสือเออ
เขาหล่อขนาดนั้น อ่านหนังสือครับผม เขาหล่อเขาหล่อ
ถามดีกว่าถามเลยว่าในมุมของแบมแบม ก็อตเซเว่นแล้วนะครับครั้งแรกความประทับใจแรกที่เราได้เจอพี่ชายคนนี้หรือจินยองโอปป้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะเจอพี่จินยองครั้งแรก
โอ้ ครั้งแรกที่ผมเจออันนี้ผมอันนี้ผมมีเป็น
เออ
episode มาให้มาเล่าให้ฟังเลยจริงๆครับผม
ครับผม
ตอนแรกที่ ผมเข้าไปใน เจ พี ครับผมผมไม่ได้เริ่มฝึกกับ trainee เลยครับผมผมร่วมฝึกซ้อมเต้น basic กับคนที่เขาถ่าย Dream High หนึ่งครับผมก็จะมีพี่คิมซูยอน ครับผมแล้วก็ ใช่คิมซูยอนปะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ไหมครับใช่ Dream Dream High หนึ่งนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ไหมด้านล่าง
คิมซูยอนแล้วก็จะมีพี่สุจีก็คือจะเป็นนางเอกคือคนที่เขาคือตอนนั้นแบบใน
อ่า
Dream High ก็จะมีเต้นมีร้องแล้วเหมือนกับทาง เจ พี เอาผลพวก actor เนี่ยครับผมเขามา
ครับ
train ก่อน แล้วตอนแรกผมไปผมเจอพี่คิมซูยอนนะครับผมแล้วผมก็เรียนเต้นแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกันนะผมตอนนั้นเรียนเรียนเต้นไปเสร็จปุ๊บผมนึกว่าอ่าอันนี้คือแบบคนที่เรียนเต้นกับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเสร็จแล้วพออีกวันหนึ่งอ่ะผมจำผมไม่รู้เวลาเรียนเต้นของผมผมเดินไปถามผมรู้ว่าพี่จินยองเป็นคิมซูยอนครับผม
ยังยังไม่รู้จักกัน จินยอง
ผมเดินไปถามพี่จินยองว่าโอ้ dance what time what time อะไรเงี้ยพี่จินยองเขาก็ เพิ่งเคยเจอรอบแรกมันมาถามเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออเออ
แต่ว่า คือตอน รู้ไหมครับว่าเขาหน้าคล้ายๆกันสองคนเนี้ครับผม เขาจะมีความคิ้วหนา แล้วก็
เออคิ้วหนา
คือ คือเป็นผู้ชายที่แบบดูเข้มเข้มแต่หวานหน่อยอะครับผม
เอ้ย
หน้า หน้าเข้มเอ้ยหน้าหวาน แต่ว่าดูเข้ม
อ่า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  อืม
แล้วมันจะหวานหรือเข้มดี
คือคือเป็นผู้ชายที่ถ้าดูหน้าแล้วดูมีเสน่ห์ใสๆหน้าออกจะหวานๆแต่นิสัยลุกจริงๆแล้วเป็นผู้ชายเข้มๆ
<laughs> เอาไม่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 ผมอันนี้คือพูดถึงหน้าอย่างเดียวเลยครับผม
อย่างนี้อะฮะ เออ
ก็คือเขาจะมีความแบบหน้านิ่ง
หน้านิ่งเออ
ไม่ใช่ครับหน้านิ่ง หน้านิ่งนั่นพี่ซันนี่ครับผม <laughs> <laughs> คือเขาจะมีความแบบว่าคิ้วหนาแบบตาก็แบบแบบแบบมองแรงตลอดเวลานะครับ
มองแรงมองแรงอ่ะ
มองแรงตลอดเวลา แต่ว่าก็คือไม่ถึงกับเหลี่ยมเหมือนซูเปอร์แมนก็อาจจะแบบมีความกลมๆเรียวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจที่ผมพูดไหมครับผมไม่เข้าใจตัวเองพูดอะไรด้วย
ต่อขยายความต่อเออมีความเป็นจินยองอ่า
อืมนี่เราพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่คำถามคืออะไรนะ
<laughs> ครั้งแรกที่เจอจินยองเออ
อ่าก็คือตอนแรกก็เจอคือผมสับสนพี่จินยองกับพี่คิมซูยอนสักประมาณเดือนหนึ่งครับผม
เดือนหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับผม
นะครับแต่ก็ประทับใจเขามากไหมฮะตอนนั้นที่เจอ
เอาครับเอาตอนแรกพี่จินยองในตอนที่เป็น trainee ครับผม
อ่า
ผมอยากเป็นเหมือนพี่จินยองมากเลยครับผมผมเคยบอกในรายการครับพี่จินยองเขาจะใส่รองเท้าสีขาว
อ๋อ อ่า
ที่เสื้อยืดขาวกางเกงยีนแล้วเต้นนะครับผมเขาจะเป็นคนเดียวที่ไม่ใส่กางเกงวอร์มครับแล้วผมเห็นแล้วแบบโอ้โหเท่
อ่าอ่า อ่า อุ้ย
ผมไปซื้อกางเกงขาวรองเท้าขาวกางเกงยีนตามพี่เขา
ใส่ตามพี่จินยองด้วย
ตามหมดเลย
แต่ถ้าเกิดเรารู้จักจริงๆเวลาที่เราได้เจอนะจินยองเขาจะเป็นคนผู้ชายแบบดูเท่ๆคูลๆดูนิ่งๆกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะไม่เหมือนแบบมาร์คแบมอะไรเงี้ยที่จะดูแบบสนุกสนานล่าเริงถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่พี่โด่งยกตัวอย่างเราจะแบบออกทางน่ารักสดใส
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นจินยองจะเท่ๆคูลๆเลย
ครับผม
ชอบอ่านหนังสือนี่จริงไหมครับ
จริงครับผม คือชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบซ้อมบทพูดของตัวเองในห้องในแบบในห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออ อ๋อเป็นคนจริงจังนะ
บางทีแบบ คือผมรู้เขาซ้อมอะเขาคือซ้อม acting ของเขาครับผมคนอื่นเขาแต่งหน้าอยู่อยู่ดีเขาอ่านอ่านอยู่คนเดียว
อ่าอ่า
สมมติถ้าเกิดแบบเอาบทมันแปลว่าทำไมนายทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมอยู่ดีก็จะแบบอ่านอยู่ดีๆคนเดียวทำไมนายทำอย่างนี้อยู่ในห้องคนเดียวครับผมแล้วพวกเราทุกคนหกคนก็ แล้วคือแล้วบางทีก็แบบแบบก่อนขึ้นเวทีอะผมใส่ไมค์เรียบร้อยนะครับผมแบบเออถึงเดี๋ยวฉันนะฉันรู้สึกอย่างนี้กับเธอนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเบาๆอยู่คนเดียวแล้วข้างหลังก็แบบพูดอะไรนะอะไรเขาบอกว่าซ้อมอยู่คือเขาจะมีความแบบว่าเวลาเขาอินอะไรเขาจะตั้งใจมากๆครับผม
เป็นคนที่ตั้งใจทุ่มเท
คือจะเข้าเวลาเขาอินอะไรเขาจะเข้านั้นไปถึงไปลึกแบบมากๆเลยครับผมใช่ครับ
เออเป็นคนที่ใส่ใจทุ่มเทมาก
ใช่ครับผม
สำหรับพี่จินยองนะฮะอย่างนี้ต้องพูดถึง
ใช่ครับผม
unit ที่แบมแบมมีโอกาสได้ทำกับจินยอง
เออ
อ่า
I'm the king
ไม่มันมี unit หนึ่งที่คุณทำ Stage King ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่ไปไปชวนเขามาทำได้ยังไงอะฮะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ตอนนั้นก็คุยอยู่นานพอสมควรนะครับผม คือ
เออเออ
อันนั้นเป็น unit แรกที่ผมอยากลองมากๆเลยครับผม เพราะว่าคือผมอยากลองเปลี่ยนพี่จินยองสักรอบหนึ่งนะครับผม
เออ
เพราะเพราะเวลาหลายคนก็แบบอยากเห็นผมแต่งตัวเหมือนพี่จินยองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
เออ
แต่ว่าหลายๆคนก็อยากเห็นพี่จินยองแต่งตัวเหมือนผมบ้าง ไม่อยากเห็นพี่จินยองใส่กางเกงที่แบบมันเป็นเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เลยลองก็เลยก็เลยขอแล้วครับผมก็คือตอนนั้นก็คือประชุมกันเจ็ดคน บอกว่าคอนเสิร์ต
ครับ
Eyes on You เนี่ยเราจะเอ่อเอา unit อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งอันแรกที่ออกมาเลยครับผม member ทุกคนแล้วก็ทางอ่าประธานค่ายบริษัทก็เหมือนครับ เอาไปแบบกับจินยองพูดกันก่อนเลย แล้วคนที่เหลือไปจัดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยแบบ
อ๋อ
โอ้ อยู่ดีมันก็แบบรู้สึกฮึดขึ้นมาแล้วครับผม
ครับ
ไอ้โอกาสมาแล้วอะไรเงี้ยครับผมโอกาสมาแล้วครับผม
อ่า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 
ตอนแรกจริงๆรายการเรื่องนั้นเป็นของผมครับผม
ครับ
คือผมไม่ได้จะคือไม่ไม่มีความคิดที่จะให้ครับผมแต่ว่า
อืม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 
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ครับผมแต่ว่าคือตอนตอนที่ไปทำเพลงด้วยกันเวลาพี่เนี่ยเขาเขียนเนื้อเพลงเงี้ยเขาเขาโทรมาหาผมอะเขาบอกว่าเขาโทรมาว่าแบบ <sighs> บอกทำไมเขาบอกว่าเขียนแรปแล้วมันเหนื่อยมาก <laughs> มันเหนื่อยมากครับผมเขาบอกว่าต้องเขียนเกี่ยวกับอะไรอะถ้าเกิดทำเพลงวันเนี้ยผมก็บอกก็ลองคิดว่าตัวเองอะเป็นคนที่แบบเจ๋งที่สุดในโลก
เออ อ๋อ
แล้วก็ลองคิดว่าแบบฉันนี่แบบฮอตที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็บอกอ๋อ แล้วเขาก็เขียนมาให้ผมเนี่ยแล้วตอนมาอัดเนี่ยแล้วแบบเขาก็แบบไม่ได้เป็นคนแบบใส่ auto-tune อะไรเวลาแรปอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วแบบผมจะจับเขาใส่
ครับ
auto-tune จับเขาใส่เสื้อนู่นนี่จับเขาโปรยตังค์จับเขาทำทุกอย่าง
นี่โอ้นี่ เออ เออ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 
<laughs> แล้วคือตอนแรกเขาบอกเขาเหนื่อยครับผมคือแบบเขาบอกว่ามันไม่ใช่ตัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหนื่อยใจที่ต้องมาเล่นกับแบมแบมใช่ไหม
แต่ว่า แต่ว่าพอมาตอนใกล้ที่จบทัวร์ครับผม
เออ
รู้สึกมันกว่าผมอีกครับผม
เอ้ ยเอ้ย
Money in my pocket so I'm bro อะไรของเขาก็แบบไปไกลครับผมแสดงว่าแบบเห็นความตั้งใจของเขาผมก็เลยบอกอ่ะ
เอ้ย ครับ
ไหนๆก็ไหนๆก็เอาเรือนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นครับผมก็คือเป็นการตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> เออ
ใช่ครับ
น่ารักมากนี่เองที่เป็นคนเปลี่ยนจินยองโอป้าจนถึงทุกวันนี้
เอาไม่ไม่ถึงทุกวันนี้ครับแป๊บเดียว <laughs> เปลี่ยนช่วงหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม
<laughs> ก็ทำให้เขาอย่างน้อยก็ชอบแรปขึ้นมาเป็นแรปเปอร์ได้บ้าง
ประมาณนั้น ก็คือก็คือให้เขาได้ลองสิ่งใหม่ๆรอบหนึ่งครับผม
อ่าโอ้โหน่ารักมากนะฮะพี่น้องคู่นี้นะครับแล้วถ้าเกิดมีโอกาสพาจินยองไปเที่ยวที่ไหนครับ
ใช่ครับ อืมผมอยากพาพี่จินยองไปขึ้นดอยครับผม
ขึ้นอะไรนะครับ
ขึ้นดอยครับ
ขึ้นดอย
ครับผม
ทำไมอะครับ
เขาชอบเงียบๆเขาชอบอะไรกว้างๆเขาชอบทุ่งหญ้าภูเขา
เออเออเออ เออ
กระรอกวิ่งบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
แล้วเขาก็ชอบอ่านหนังสือครับผมก็เลยคือผมไม่ได้ไปด้วย
หาที่เงียบ
จับเขาขึ้นดอยแล้วก็ปล่อยเขาไป <laughs> ปล่อยเขาให้เขาใช้เวลาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆอื
น่าน่าจะดีครับน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับพี่จินยองครับผม
ม พี่เขาน่าจะชอบนะครับอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงน้ำแล้วก็เอาหนังสือขึ้นมาสักเล่มหนึ่ง
ใช่ครับ เอออ่านหนังสืออยู่ดีๆเคยดูการ์ตูนเคยดูเรื่องแบมบี้ไหมครับ
เรื่องอะไรนะฮะ
อันสโนไวท์เอ้ย
สโนไวท์สโนไวท์อ่าเคยดู
สโนไวท์ก็ได้ครับผม แบบอ่านอ่านหนังสืออยู่ดีๆอยู่ดีนกบินมาเกาะไหล่กระรอกบินขึ้นมา
ไอ้จุ๊บ เออ
แล้วก็เริ่มร้องเพลงด้วยกันวอลต์ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณอย่างนั้นนะครับผม
เออ
ประมาณนั้นครับ
แม่เป็นหนุ่มแบบว่ารักความสงบ
แล้วก็สนุกใช่ครับผมใช่ครับ
รักธรรมชาตินะครับชอบอยู่กับหนังสือ
ใช่ครับผม
นะครับแล้วหนังสือที่เขาชอบอ่านมากที่สุดนี่หนังสืออะไรพี่อยากรู้มากเลยอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่รู้อ่านได้ทุกแนวแสดงว่าเป็นคนที่อ่านได้ทุกแนว
น่าจะเป็นแนวที่ผมดูน่าจะเป็นแนวแบบ เออเป็นแนวเหมือนกับ
เออ
story
ครับ
เอ่อนิยายไม่ใช่นิยายอะครับผมไม่รู้ที่ไทยเขาจะเรียกว่าอะไรคือเหมือนเหมือนคนเขียนนะครับเขาแต่งเรื่องขึ้นมา
นิยาย ครับ
แล้วผ่านเรื่องเนี้ยคือมันมีบาง message ที่คนเขียนเขาอยากบอกแต่เขาไม่ได้บอกตรงๆเขาบอกผ่าน story แบบเนี้ยครับผมน่าจะชอบอ่านพวกนั้นนะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบแบบวิเคราะห์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โห โอ้โห
ใช่ครับเจ๋งครับพี่คนนี้
นี่นะฮะสุดยอดจริงๆครับผู้ชายคนนี้นะฮะปรบมือให้จินยองเลยแล้วพวกเรา
สุดยอดครับผม ล่าสุดผมว่าหลายๆคนน่าจะเกือบเป็นลมเพราะพี่จินยองนะครับใช่ไหมครับ
ไม่ดูเป็นผู้ชายเท่ๆคูลๆจริงๆ
ใช่ผมว่าล่าสุดนี่หลายอย่างเลยครับผมทั้งออกกำลังกายเป็นเดือนคุมอาหารแล้วก็ไป
เออ เออ
tanning มาด้วยครับผมโอ้
นี่
คือแล้วแบบเวลาซ้อมเต้นนะครับผมโห
อ่า
ผีตลอดอะชอบแบบจากที่แบบคนไม่ค่อยเขาใส่ชุดแบบปิดหมดเลยนะเดี๋ยวนี้ชอบแบบเต้นอยู่ที่บอกร้อนถอดเสื้อกล้ามเริ่มโชว์แล้วอ่าผมก็แบบแล้วคนในห้องซ้อมก็แบบ
อ่า
เอออยู่นี่มาเริ่มได้แล้วทำแบบทำแบบเนียนๆพี่แบบโอ้ยอิ่มจังเลยอะไร
เออ
get ปะ
อากาเซ่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายส่งให้จินยองเร็ว
ส่งได้ครับไม่เป็นไรใช่ครับผมก็ตอนนี้ผมว่าพี่จิงสันน่าจะตัวสั่นอยู่เพราะว่าพี่จินยองเขาตามขึ้นมาเร็วมากนะครับผมใช่ครับผม
เออ โอ้โห เพราะจริงๆแล้วแจ็คสันยืนหนึ่งอยู่
ยืนหนึ่งอยู่ใช่ครับผมตอนนี้พี่จินยองคือจับขาพี่แจ็คสันอยู่ครับ
เออแต่ ตามมา นี
อีกประเดี๋ยวจะลงมาแล้วครับผมพี่เจบีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไปไหนแล้ว
่ โอเค เรื่องราวของพี่กันเรื่องราวของแบมแบมก็เส้นกับสมาชิกในวงเรียบร้อยแล้วโอ้โหวันนี้เมาส์จินยองเยอะมากพวกเราถ่ายคลิปแล้วส่งให้จินยองดูด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เออ
โอ้วันนี้เราชมพี่เขาไม่เป็นไรแล้วส่งให้ดูก็ได้
มาถึงอากาเซ่ขอนแก่น